อาเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม ที่มา ให้แนวทาง รัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดตัวพี่น้องเนาะ ใกล้โค้งสุดท้ายเขามาแล้ว ใกล้โค้งสุดท้ายเขามาแล้วเมื่อนี้กับวันที่ยี่สิบหกแล้วพี่น้อง เหลืออยู่สามมือ เลขมีที่มาจากกรุงเทพเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นว่าเลขเขาดีพี่น้องเขาดีเดินดี ก็มาเบิ่งมันสิเป็นจังไดแต่เพิ่นก็บ่ได้บอกมาว่า บนล่างเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้ระบุมา บ่ได้ระบุมาเฮาก็ต้องจัดเอาบนล่างโลดเนาะพี่น้องเนาะเอาบนล่างโลดส่วนเลขสองตัว แต่เลขในตารางเพิ่นก็มีพี่น้องเลขในตารางเพิ่นก็มี
ซื้อมาให้แล้วเสียบของบอกเศร้าหา
งวดวันที่หนึ่ง
เกี่ยวหาแม่
หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ด เอฟ ซี จาก กกทม ส่งให้โอ้ย เฮาหอดบ่สุด สุดปัดพี่น้อง เขียนใส่ข้างล่างก็ได้หรอก นี่ นี่ เอฟ ซี กทมส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ เลขในตารางเพิ่นตีเส้นมาให้ เพิ่นตีเส้นมาให้จังสี่เด้อพี่น้องเด้อ กระจับวินเอาอยู่ในนี่คือเก่า สี่ เก้า สาม แต่เพิ่นก็จับวินให้หมดกุโต แล้วก็ศูนย์ มีสี่ตัวพี่น้อง มีสี่ตัว สี่ตัว มีสี่ตัวบัดนี้เพิ่นจับคู่ให้ สงสัยเจ็ดนี่สิเป็นหลักเจ็ดนี่เป็นหลักร้อยพี่น้องนี่เลขสามตัว มีเลขสามตัว เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ เลขสามตัว แล้วก็เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสามเก้า เลขสามตัวก็มีอยู่ สองคู่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัว เพิ่นเขียนมาให้เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าบนล่างพร้อม ส่วนเลขสามตัวเพิ่นก็จับให้ เพิ่นจับให้มากก็คือ เจ็ด สี่ เก้าศูนย์ สามเก้าเลยพี่น้อง มีสามคู่สามหางนี่ เพิ่นจับคู่ให้ เลขมีที่มาจากกทม ส่งให้พ่อเพชรเนาะพี่น้อง เพิ่นจับให้แค่สามคู่ให้แต่เจ็ดสี่ เก้าศูนย์สามเก้า ยังเหลืออยู่เด้อพี่น้อง คันเฮาจับเอาแต่เพิ่นบ่จับให้เพิ่นจับให้ซ้ำนี้ให้จับเอาพี่น้อง ศูนย์สามสามศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่ยังยังอยู่ที่พี่น้องเพิ่นบ่จับให้นี่ เพิ่นจับให้แต่ เอาแต่แต่ในตารางบ่มีเจ็ดเนาะพี่น้อง ในตารางบ่มีเจ็ดเด้ แต่เพิ่นมาจับเจ็ดสี่ นาย ก็จับศูนย์สี่ศูนย์สามเนาะพี่น้องแต่เพิ่นบ่จับให้เอา <coughs> เดี๋ยวแอดจับให้ เอฟ ซี เบิ่ง เพราะว่าคันจับเอาอยู่ในตารางนี่ มันก็ต้องมีสามศูนย์สี่ศูนย์ สี่สามออกไปแล้วก็บ่เอาแต่เพิ่นเดี๋ยวสิให้เบิ่งได้อพี่น้องแต่ว่าเจ็ดนี่บ่รู้ว่าเอามาจากไสเพิ่นจับให้มาจังซี่ ถ้าจับกะ สี่ศูนย์เนาะพี่น้องเฮาก็กลับตัวเด้อพี่น้องได้กลับตัวนำ สี่ศูนย์ สามศูนย์นี่แหล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่จับในนี่ให้ จับในตารางให้ ก็เลยมาจับตามเพิ่น อันนี้คือจับให้เต็มชุดได้อพี่น้องเต็มชุดเต็มสูตรนี่ แต่ว่า เจ็ดสี่นี่บ่รู้ว่ามาจากไสเพราะว่าเลขในตารางบ่มี เลขในตารางบ่มีเจ็ด ที่เพิ่นส่งมาให้ แต่ท้ายเลขเก้าก็เห็นเครื่องเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แต่เลขเก้าก็เห็นเครื่องเดียวนี่เพิ่นส่งมาให้ไหมพี่น้อง มันเป็นสี่อันนี้คือเป็นเก้าแล้วนี่เพราะว่าเพิ่นจับเก้าศูนย์ไหมพี่น้อง เก้าศูนย์แล้วก็สามเก้าตัวตัวเทิงนี่ต้องเป็นเก้าเด้อพี่น้อง ตัวกลางนี่ตัวกลางนี่ต้องเป็นเก้านี่ สี่เก้าสามนี่แล้วก็ศูนย์นี่ ต้องเป็นเก้าเพราะว่าเพิ่นจับเก้าศูนย์ สามเก้านี่เพิ่นจับมานี่ แต่ส่วนเจ็ดสี่นี่บ่รู้ว่าเพิ่นเอาเจ็ดมาจากไสเนาะพี่น้องเพิ่นจับมาให้ตามนี่แอดก็เขียนตามนี่ เพราะว่าเพิ่นบ่จับให้อัน สี่ศูนย์สามศูนย์เพิ่นบ่จับให้ก็เลยมาจับให้ เพิ่นจับให้แค่สามคู่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอได้อพี่น้องได้อแคปหน้าจอครับผม มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง แอดก็จับให้หมดคู่ตัวแล้วเลขในตารางนี่ก็เลย บ่จับแต่สี่สามมันออกไปแล้ว ส่วนเลขสามตัวเนี่ย เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดสามเก้าเจ็ดสามเก้า ส่วนเลขสี่เจ็ดนี่ก็ เลขสี่เจ็ดในตารางมันมีเจ็ดเนาะพี่น้องเอาเพิ่นจับให้จังใดก็จังสั้นก็คือให้เบิ่งในโทรศัพท์นั่นล่ะ เจ็ดสี่ เก้าศูนย์ สามเก้า แอดก็มาจับสี่ศูนย์สามศูนย์ให้ เพิ่นบ่ได้ ระบุมาว่าเป็นบนอย่างเดียวได้พี่น้องเฮาก็เอาบนล่างเลยพี่น้องนี่ บนล่างไปเลยนี่ ก็สิบ่เขียนบนล่างเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ระบุมาเพิ่นบ่ได้เขียนมา ว่าบนหรือล่าง เอาตามนี้ครับผม มักตัวใดชอบตัวใดก็หาจับสลากกินแบ่ง บ่มักก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอาขอให้พี่น้องโชคดีมันๆแห้งๆปังๆกัน เอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม